ช่วง Madame Tuang BEPROUD สนับสนุนโดย King Stella Vega น้ำยาล้างผักและผลไม้
ช่วง Madame Tuang BEPROUD วันนี้ค่ะ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอ ห้องอาหารแห่งใหม่ที่พารากอนชั้น G ค่ะ จะเป็นห้องอาหารจีนนะคะ มาจากฮ่องกงด้วยค่ะ แล้วก็ข้างในมีนัดกับเจ้าของร้านเอาไว้ค่ะ ตามเข้าไปดูดีกว่าค่ะ ว่าร้านอาหารร้านนี้อาหารเขาจะเสิร์ฟแบบไหนแต่รับรองความอร่อยแน่นอนไปกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ Madame Tuang ก็นั่งอยู่ในร้าน Wang Jia Sha นะคะ แล้วข้างๆเนี้ยค่ะ คือเจ้าของร้านอุตส่าห์บินมาจากฮ่องกงค่ะ เพื่อมาพบกับท่านผู้ชมของรายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ คุณเดวิดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
I heard that this is not just only your first restaurant.
Yes, we have many restaurants in Hong Kong and China, in Shanghai and Beijing.
คุณผู้ชมคะ คุณเดวิดเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เปิดร้านอาหารนี้เป็นที่แรกนะคะ บอกว่ามีตั้งแต่ที่เบจิงปักกิ่ง มีเซี่ยงไฮ้มีฮ่องกง เขาบอกว่าเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยจะเป็นห้องอาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่งเศส อาหารผสมผสานสวิส Asian กับยุโรปก็มีค่ะ So this one is your first time in Thailand.
That's
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณเดวิดมาที่เมืองไทยค่ะ มาเปิดห้องอาหารที่ชื่อว่า Wang Jia Sha How many years that Wang Jia Sha in Shanghai open?
Since 1945.
ตั้งแต่ปี 1945 โอ้โห ประมาณ 70 ปีค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นเมนูที่ Madame Tuang บอกเลยว่าจะต้องมาสั่งเมนูนี้ค่ะ เสี่ยวหลงเปา please นี่ค่ะ เสี่ยวหลงเปานะคะ ก็คือซาลาเปาลูกเล็กๆค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ
Please try.
เสี่ยวหลงเปานี้จะจิ้มกับซอสซีอิ๊วเปรี้ยวหรือว่าจิ๊กโฉ่วค่ะ เสี่ยวหลงเปาจะเป็นเจ้าซาลาเปาลูกเล็กๆ ที่มีน้ำซุปอยู่ข้างใน เวลารับประทานเนี่ยค่ะ จะต้องแบบกัดแล้วก็ดูดน้ำซุปข้างในก่อนค่ะ น้ำซุปในนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีรสชาติมากๆค่ะ ทั้งหวานทั้งหอม อร่อยมากค่ะ
How's it? Oh, I'm glad.
ความอร่อยของเจ้าเสี่ยวหลงเปาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันอยู่ที่น้ำซุป แล้วก็ตัวแป้งที่ห่อค่ะ ต้องเป็นแป้งที่บาง แต่แป้งที่บางนั้นเนี่ยต้องมีความเหนียวในการที่จะห่อหุ้มไอ้เจ้าไส้หมูตัวนี้ให้ได้ แล้วก็นี่เสิร์ฟร้อนๆ ดูดน้ำซุปก่อน อร่อยมากค่ะ So next one.
Would you like to try the Hong Yao Chao Sao?
หงเหมียวเฉาสิว คืออาหารเซี่ยงไฮ้เนี่ยความมีเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ตัวซอสพริกเซี่ยงไฮ้จะมีความเผ็ดเล็กๆ แล้วก็น้ำมันพริกของเซี่ยงไฮ้เนี่ยขึ้นชื่อมากค่ะ เพราะว่าเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็อร่อยค่ะ นี่จะเป็นเกี๊ยวที่อยู่ในซอสพริกกับซีอิ๊วค่ะ อร่อยมากค่ะ จานนี้ค่ะ จะมีซอสพริกเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่มีความเผ็ดความหอมของเจ้าน้ำพริกเซี่ยงไฮ้ที่ทำมาอย่างดีค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นหมูสับ แล้วข้างบนเนี่ยจะมีกระเทียมสดค่ะ อีกจานหนึ่งค่ะ จะเป็นจานที่ขึ้นชื่อมากๆของเซี่ยงไฮ้ This is very very popular for Shanghai style.
That's right.
อันนี้ต้องเรียกว่าถั่วแขกผัดหมูสับค่ะ ถั่วแขก มีความหวานอยู่ในเนื้อของเขาค่ะ แล้วก็ไปผัดกับหมูสับคั่วบนกระทะร้อนๆ คุณผู้ชมมันหอมมากค่ะ แล้วก็เจ้าหมูสับเนี่ย เวลาทานเข้าไปเคี้ยวร่วมกับถั่วแขกเนี่ย อุ้ยใครๆก็ชอบจานนี้ I think everybody likes it.
I hope so. <laughs>
This one, is it goose or swan?
Is a swan.
เป็นหงส์ค่ะ อันนี้ค่ะจะบอกว่าจะเป็นสไตล์เซี่ยงไฮ้ อร่อยมากค่ะ ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษมากค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นอาหารสไตล์เซี่ยงไฮ้แต่ใส่ความหอมของทรัฟเฟิลของเห็ดทรัฟเฟิลลงในเจ้า เขาเรียกว่าเผือกทอดค่ะ แต่ว่าทำเป็นรูปร่างของหงส์น่ารักมากค่ะ แล้วก็มีอีกจานนึงค่ะ คุณผู้ชมจานนี้นะคะ ต้องเรียกว่าปลาซอสเปรี้ยวหวานค่ะ อันนี้จะเป็นปลาเก๋าค่ะ ชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็ตัวซอสเนี่ยเป็นซอสเปรี้ยวหวาน อันนี้ค่ะเป็นจานที่นิยมมากๆที่ฮ่องกงค่ะ และคุณเดวิดเนี่ยเอามาที่เมืองไทยให้คนไทยได้ลองชิมค่ะ จะเป็นปลาซอสเปรี้ยวหวานนะคะ เสน่ห์ของจานนี้เนี่ยมันอยู่ที่เนื้อปลาค่ะ เวลาทอดร้อนๆเนื้อปลาจะฟู แล้วก็มีแป้งกรอบๆอยู่ข้างนอกค่ะ เวลาคลุกเคล้ากับซอสเปรี้ยวหวาน ซึ่งมีความเปรี้ยวจากตัวมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มชนิดพิเศษลงไปนะคะ แล้วก็ตัวสับปะรดที่เป็นเครื่องเคียงเขาโรยด้วยตัวไพนัทเพิ่มความกรอบและเพิ่มความหอมของเจ้าจานปลาเปรี้ยวหวานตัวนี้ค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ห้องอาหาร Wang Jia Sha เนี่ยนะคะ ยังมีเมนูสไตล์เซี่ยงไฮ้ที่ Madame Tuang อยากจะแนะนำคุณผู้ชมอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาลูกเล็กๆที่ไส้ลาวา เรียกว่าฉีกแล้วลาวาไหลอย่างเงี้ยก็หน้าตาน่ารับประทานค่ะ แล้วก็ยังมีไก่แช่เหล้าที่ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับไก่แช่เหล้านี่นะ Madame Tuang บอกเลยว่ามันเหมือนที่ฮ่องกงมากๆค่ะ แล้วก็ซาลาเปาทอดไส้หมูค่ะ ลองมาดูนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ต้องบินไกลไปถึงฮ่องกงแล้วคุณผู้ชมก็มีที่กรุงเทพอยู่ที่กลางใจเมืองแบบนี้ค่ะ ห้องอาหาร Wang Jia Sha นะคะ อยู่ที่ชั้น G พารากอนค่ะ เปิดทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าที่ห้างเปิดจนถึง 4 ทุ่ม สะดวกสบายมาก็ง่ายค่ะ ลองมาดูนะคะ แล้วก็อาหารแบบนี้รับรองความอร่อยได้เทียบเท่ากับมาตรฐานที่ฮ่องกงเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ Madame Tuang ก็ขอมอบ King Stella Vega นะคะ เป็นน้ำยาล้างผักและผลไม้ ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ ผลิตจากมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดค่ะ ขอมอบให้ที่ห้องอาหาร Wang Jia Sha นะคะ เอาไว้ล้างผักและผลไม้ This is for you.
Thank you very much.
Thank you. และนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะคะ ที่ Madame Tuang ภูมิใจนำเสนอค่ะ ในรายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้ Madame Tuang ก็เตรียมของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ มาให้ร่วมสนุกกันนะคะคำถามมีอยู่ว่าในหลักการของอาหารคลีนเนี่ยค่ะ เราควรกินอาหารหมวดใดมากที่สุดค่ะ ข้อ 1 หมวดโปรตีน ข้อ 2 หมวดคาร์โบไฮเดรตอย่างแป้ง หรือข้อ 3 หมวดผักและผลไม้ ตอบเข้าไปที่ Facebook Page ของ Madame Tuang ทีวีค่ะ และรับไปเลยค่ะ น้ำยาล้างผักและผลไม้ King Stella Vega ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ โดยผลิตจากมะพร้าวและข้าวโพดค่ะ ใช้ง่ายๆค่ะ เพียง 5 ปั๊มต่อน้ำ 1 ลิตร แล้วแช่เอาไว้ 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ เพียงแค่นี้ก็สะดวกใจในการรับประทานผักและผลไม้แล้วค่ะ และกลับมาพบกับรายการ Madame Tuang Food Celeb ได้ใหม่ในวันพุธหน้าเวลา 9:30 นทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ